Chilyn ชิลิน ชิลินขา ไม่กลัวอ้วนเหรอ ชิลินไม่กลัวอ้วนเหรอคะ
ชิลินไม่กลัวอ้วน
อ๋อ ชิลินไม่กลัวอ้วน
ชิลินไม่กลัวอ้วน
อ๋อ ชิลินไม่กลัวอ้วน
แต่ชิลินกลัวผอม
อร่อยไหมคะ
ชิลินกินคือจัน
ตัดภาพมาที่อนาคตชิลิน
แกง
ชิลินหนูดู อนาคตหนูเนี่ยจะเหมือนอย่างนี้นะ เต้เต้เต้ อร่อยไหมคะ นี่เธอ เธอจะกัดทุกอันเลยเหรอ กินให้หมดเป็นอันๆไปไม่ได้หรือไง หืม กัดทุกอันเลย เนี่ยดูดิแทะเหมือนหมาแทะเลย ฮะ โป๊แล้ว เอาเหยียบเหยียบ เอาหล่นหมด
คนนั้น